วันนี้เรามาทำข้าวมันไก่กันครับ เป็นสูตรโฮมเมดนะ พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรของที่บ้านเราเอง วิธีทำอาจจะไม่เหมือนตามร้านที่เขาขายกัน แต่รับรองครับว่าอร่อยแน่นอน แล้ววันนี้เราเพิ่งได้เครื่องกรองน้ำมาใหม่ เป็นเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างนี่แหละ เดี๋ยวเราจะใช้ทำน้ำซุปแล้วก็เอาไปหุงข้าว เราจะใช้ทั้งหมด สอง ลิตร แล้วตรงนี้เราก็เพิ่งรู้เลยว่าการใช้น้ำด่างที่มีค่า พี เอช ทำให้รสชาติของอาหารดีขึ้น วันนี้ก็จัดเลยครับข้าวมันไก่ จากนั้นให้ใส่เกลือเม็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยรากผักชี และซุปก้อนไก่หนึ่งก้อน อันนี้เราใช้ทดแทนโครงไก่นะ พอน้ำเดือดจัดๆให้ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ เราจะใช้เป็นสะโพกไก่ติดน่องทั้งหมด หกร้อย กรัม พอต้มไปสักพักหนึ่งนะครับ ไก่เริ่มสุก ให้เร่งเป็นไฟแรงน้ำเดือดแบบนี้เลย แล้วก็ช้อนฟองออก วิธีนี้จะทำให้น้ำซุปมีความใสนะครับ คราวนี้ก็ใส่หัวไชเท้าลงไปหนึ่งหัว จากนั้นต้มต่อด้วยไฟอ่อน จนกว่าไชเท้าจะสุกเป็นสีใสๆนะ แล้วไก่ของเราก็จะสุกเปื่อยกำลังดีเลย ให้สังเกตที่คอไก่ถ้าล่อนออกมาแบบนี้แปลว่าเปื่อยกำลังดีเลยครับและวันนี้เรามีเครื่องกรองน้ำ Nexus X Blue เขาเป็นเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ยังมีโหมดให้เลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยครับ เช่นโหมดนี้เลยครับ เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับคนที่กินยา กินวิตามินเป็นประจำ เพราะจะช่วยทำให้อาหารเสริมหรือยาที่เรากินเข้าไปทำงานได้ดีขึ้น คราวนี้มาดูโหมดหลักของเรากัน ก็คือโหมดอัลคาไลน์ที่เป็นน้ำด่าง เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบ มาดูแบบแรกกันก่อนเลย น้ำดื่มที่ใช้เป็นประจำ ตรงนี้จะมีค่า พี เอช ของน้ำที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้เราด้วย ต่อไปครับน้ำสำหรับหุงข้าว ตรงนี้จะช่วยทำให้ข้าวมีความนุ่มฟู เม็ดข้าวเรียงสวยแล้วก็ไม่แฉะ แถมยังทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นด้วย ส่วนอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินชา กินกาแฟ เพราะจะทำให้รสชาติมีความกลมกล่อมมากขึ้น และโหมดที่เราใช้วันนี้เป็นน้ำที่เหมาะสำหรับทำอาหารและกับข้าว นอกจากนี้ยังสามารถเอาไปล้างเนื้อสัตว์หรือผักผลไม้ต่างๆ ซึ่งในโหมดนี้จะมีค่า พี เอช ในน้ำที่สามารถกำจัดพวกสารตกค้าง สารเคมีต่างๆที่ติดมากับผักผลไม้ และยังเหมาะกับการทำกับข้าวทำน้ำซุป เพราะจะช่วยคงวิตามินและแร่ธาตุต่างๆในอาหารได้ เอาล่ะ เราได้น้ำดื่มดีๆแล้ว กลับไปที่การผัดข้าวมันกัน ให้ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนดีแล้ว ให้ใส่ขิง กระเทียม หอมแดง อย่างละสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้มีกลิ่นหอมๆ คราวนี้ก็ให้เอาข้าวที่เพิ่งซาวน้ำลงไปผัดให้เข้ากัน แล้วก็มีสีเหลืองอ่อนๆ ใช้ข้าวหอมมะลิทั้งหมด สามร้อย กรัม อ่ะ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไปหุงกันเลย ต่อไปครับให้ใส่น้ำซุปที่เราต้มไก่ไว้นะลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร หรือใช้นิ้ววัดก็ได้แบบที่ใช้หุงข้าวปกติอะครับ เอาล่ะ ระหว่างรอข้าวสุกเรามาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กัน ส่วนผสมก็จะมีพริกความเผ็ดตามชอบได้เลย ขิง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กระเทียม สอง ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว ห้า ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำซุปไก่ สาม ช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาวความเปรี้ยวตามชอบได้เลย ถ้าใครไม่ชอบน้ำมะนาวให้เปลี่ยนเป็นน้ำส้มสายชูแทนได้นะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเราก็จะได้แล้วครับ น้ำจิ้มไก่ อันนี้เป็นสูตรบ้านเราเองจะหอมกลิ่นมะนาวหน่อยๆ เอาล่ะข้าวสุกดีแล้ว ให้ใช้ตะหลิวนะครับ ซุยๆข้าวสักหน่อย ดูสิครับข้าวเป็นเม็ดเรียงสวยเลยนะ แถมไม่แฉะด้วยอ่ะเอาไปจัดจานกันเลย ก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะ อร่อยไม่แพ้ที่สั่งตามร้านแน่นอน แล้วการดื่มน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างประจำนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพเรามาก เพราะเขาจะไปช่วยลดกรดเกินในร่างกาย ซึ่งอาจเกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไป และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ และที่เราชอบที่สุดก็คือช่วยรักษารสชาติของอาหารได้ เพราะว่าน้ำด่างจะไม่ไปทำลายรสชาติของอาหาร เหมือนน้ำเปล่าๆที่มีค่ากรด แถมน้ำด่างเนี่ยยังช่วยเพิ่มรสชาติให้กับข้าว และเมนูต่างๆ ช่วยกักเก็บสารอาหารที่สำคัญได้หลายอย่างอีกด้วย และเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์ Nexus X Blue ถือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่น่าสนใจมากๆ ดีไซน์กระทัดรัดใช้งานง่าย และที่สำคัญคือประโยชน์ที่เราได้จากน้ำด่าง หากใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ที่ช่องคอมเมนต์ลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ